สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ หน้างานอำเภอพิมายจังหวัดโคราชครับโรงรถพร้อมห้องเก็บของนะครับจอดรถได้สามคันนะครับ โอ้ยฝนตกครับผม นี่ครับอุปสรรคของการเทซีแพคเลยนะครับ อืมเสาหน้าห้าครับผม จำนวนสิบต้นครับ ข้างบน ทีมช่างกำลัง วางจันทันนะครับ อันนี้ช่างตั้มครับผม เพิ่งมานะฮะเสร็จลงรถด้านล่างนะครับ ก็มาต่อที่ ตัวข้างบนตรงนี้นะฮะ เครื่องปั่นไฟเท่านั้นนะครับถ้าไฟไม่ถึงนะครับเราไม่เอาระบบโซล่าเซลล์มาใช้กับเครื่องปั่นไฟ เด็ดขาดนะครับ นี่เครื่องปั่นไฟ ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ครับผม อ่า พี่นงครับผมทางนู้น อันนั้นจะเป็นห้อง เก็บ control นะครับห้อง control โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บของได้อยู่นะฮะ อ่า ครับพี่นงครับ ตัวจันทันค่อนข้างที่จะชิดหน่อยนะครับประมาณเม็ดหนึ่งนะเพราะว่า plan ที่จะเอาตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไว้ด้านบนด้วยแผงโซลาร์เซลล์เดิมห้ากิโลวัตต์ครับอยู่ฝั่งนู้นนะ โน่นนะครับ โน่นครับ อ่าตัวนี้สิบแผงนะครับเดี๋ยวจะย้ายขึ้นมาที่ ตัวหลังคาข้างบนตรงนี้นะฮะ ก็มีการค้ำยันตัว ถักด้วยนะครับเพื่อความแข็งแรงนะฮะ หลังคามาแล้วนะครับนะวันนี้น่าจะได้มุงหลังคานะครับมุงไว้แล้วก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ เนี่ยครับ ความหนาที่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับเป็นซิงค์นะฮะไม่ใช่ BlueScope นะ อ่า ตัวนี้เม็ดเม็ดตอนเนี้ยเม็ดละร้อย ร้อยกว่าบาทร้อย ร้อยยี่สิบนะฮะตัวนี้ เราใช้แปดเม็ดยี่สิบทั้งหมดสิบแปดแผ่นนะก็ เป็นเงินเท่าไหร่เฉพาะหลังคาก็คูณเข้าไปดูครับอ่าตอนนี้ สองคนอยู่ด้านบนนะฮะช่างตั้มแล้วก็พิระ ตัดบางอย่างบางจุดนะฮะ ปรับความเสมอครับเตรียมขึ้นหลังคาวันนี้ วันนี้ถ้าขึ้นหลังคาได้ก็จะ work เลยครับผมนะครับตามเป้าตามเป้าต่อให้ฝนมาก็ตามก็ต้อง plan งานให้ได้ทำอยู่ตลอดเพราะว่างานมีหลายจุดครับนะฮะ พี่นงครับผม สนใจอะไรนะโกโก้บ่โอ้ไม่เอาละ <laughs> ตอนนี้มะพร้าวน้ำหอมนะรออีกกี่ปีพี่ สามปีค่อยมาว่ากันนะฮะ มะพร้าวน้ำหอม เริ่มขึ้นมุงแล้วครับผมนะครับ อันนี้ขึ้นไปแผ่นที่สามครับ อืม พี่แซมพี่นงอยู่ข้างล่างครับข้างบนสองคนนะครับ แล้วก็ช่างตั้มกับพี่ระครับข้างบน ฟ้านี่แบบมืดมาพร้อมที่จะตกมาในตอนเย็นนี้เลยนะครับ เราต้อง ขึ้นให้เสร็จให้ทันนะครับ เพราะว่าถ้าลม ฝนมาเนี่ยลมมาเนี่ยอันตรายนะครับ การไม่ดีไม่เหมาะแก่การมุงหลังคาเลยนะฮะ ระบบโซล่าเซลล์ก็เช่นกันนะครับถ้าฝนตกนะครับไม่ควรขึ้นแผงเด็ดขาดนะฮะ เรียบร้อยครับผมนะครับวันนี้ได้มุงหลังคาแล้วตาม plan แล้ววันนี้ดอนมาแวะมาหน้างานผมครับอันนี้มาจากไหนครับดอน
มาจากอ่าประทายครับ
ประทาย
ใช่
งานอะไรครับ
งานติดตั้งกล้องวงจรปิดครับ
อันนี้กี่ตัว
สองตัวครับเป็นโซลาร์เซลล์
สองตัวโซลาร์เซลล์เลยเนาะ
ใช่ เพราะว่าพื้นที่ไม่มีไฟเลย
เออตั้งตั้งเสาด้วยใช่ไหม
ลูกค้า ตั้งเสาตั้งเสาตอม่อเรียบร้อยนะครับ
เออมีรูปไหมมีรูปนะเดี๋ยวเขาขึ้นให้เขาดู
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ
เออโอเคอันนี้เท่าไหร่ครับงบประมาณ
งบประมาณติดกล้องโซลาร์เซลล์สองตัว แล้วก็ซิมอินเทอร์เน็ตอีกสองซิม
อืม
นะครับ เสาหน้าหน้าสี่
อืม
นะครับ มาตรฐานมากแล้วก็ลงตอมออะไรเรียบร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาท
อืม อืม
นะครับ ก็อันนี้คือไม่รวมค่าเดินทาง
ไม่รวมค่าเดินทาง
ใช่ครับ
อ่าใครที่ไฟไม่ถึงนะไฟไม่ถึงแต่ต้องการติดกล้องดูปลา ดูปลาในสระดูคอกวัวดูอะไร
ดูปลาใช่ครับดูผลผลิตดูที่เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆ
ผลผลิต
เพราะว่าบางทีมีวัวมีอะไรเข้ามา อย่างน้อยมันมีหลักฐานในการเก็บในการหาผู้ที่กระทำเออ
อ่า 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 Facebook Fanpage เนาะ อ่าวิธีไทยบ้านครับ
Facebook Fanpage นะครับวิถีไทยบ้าน Channel นะครับหรือว่าเบอร์โทร
โอเคครับ
ศูนย์ แปด เจ็ดเก้าหกสอง
อืม
เจ็ด สอง เจ็ด ห้าครับ
โอเคครับก็เลยแวะมานะครับขากลับนะฮะ
ใช่ อยู่ใกล้ๆกันครับ
อยู่ใกล้ๆกันหน้างานยี่สิบโลครับนี่ครับ อ่าเรียบร้อยครับผมวันนี้เหลือ อ่ายังไม่เก็บทุกตัวใช่ไหมตั้ม อ่ายิงน็อตเก็บใช่ไหมยังไม่ไล่เก็บ
ยังไม่ไล่ครับยิงแต่รอยต่อไว้
อืมช่างตั้มครับพี่แซม นี่ครับ วิ่งมาจากอำนาจเจริญครับคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์มานะ
ขี่มอไซค์มาไม่ได้วิ่ง
<laughs> สายแว้นชอบแว้น <laughs> นี่พื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสองตารางเมตรนะครับก็ใช้ ซี แพ็ค นี่ ประมาณสิบหกคิวนะครับตอนนี้ ซี แพ็ค ลงมายังเข้าหน้างานไม่ได้นะครับยังเข้าหน้างานไม่ได้ก็เดี๋ยว รอพื้นที่แห้งนะครับ อืม มีคนถามในโพสต์นะครับว่าเมทัลชีทใช้เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ มิลนะครับตัวนี้ เม็ดละร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทโดยประมาณยี่สิบบาทนั่นแหละผมจำไม่ได้ต้องดูบิลฮะ นี่ครับ หนาหนามากกว่านี้อันนี้เอารองหนาลงมานะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับผมนะครับโรงรถนะครับ อันนี้ก็คือบ้านมุงบ้านได้เลยความหนาขนาดนี้นะครับบ้านสวนบ้านที่ที่จะทำบ้านนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีอีกวันหนึ่งที่เรามุงหลังคากัน นะเสร็จเหลือเก็บข้างนะครับแล้วก็ เชิงชาย แล้วก็ตีต่างๆมีการตีฝ้านะครับปูกระเบื้องในห้องด้วยนะครับงานนี้ค่อนข้างที่จะ ยาวนิดนึงในส่วนของโรงรถด้านบนนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามสนใจระบบโซล่าเซลล์นะนี่ระบบโซล่าเซลล์อยู่ฝั่งนี้ที่เรามาทำนี่ครับ ห้ากิโลวัตต์นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับนี่ บ้านน็อกดาวน์ชั่วคราวนะครับ ลูกค้าอยู่ในนั้นแล้วก็ติดแอร์ด้วยนะครับ off grid ห้ากิโลวัตต์เริ่มที่แสนสองแสนปลายๆนะครับนะฮะระบบชัดเจนคุยกันอีกทีนะครับ Facebook Fanpage บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนส่วนต่อเติมบ้านต่อเติมทำห้องครัวบ้านสวนนะครับเล็กๆแบบไม่ใหญ่มากนะครับ โซนอีสานถ้าคุยแล้วตกลงราคากันได้นะครับก็ยินดีจัดการให้ขอบคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ